ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทานกล่าวตอบรับการประเมิน และกล่าวถึงหลักเกณฑ์การประเมินขอเรียนเชิญครับ
ครับเรียน ท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ท่านคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน เครือข่าย ที่มาให้กำลังใจ ท่านผู้อำนวยการดร.ขจรศักดิ์เขียวน้อย คุณครูและลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ ผู้ปกครอง ครับแล้วก็ ภาคีเครือข่าย อื่นๆที่ได้มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาต แนะนำคณะกรรมการที่มาในวันนี้นะครับ จากซ้ายมือผมนะครับ ท่านผู้ทรงคุณวุฒิ ท่านสุวัฒน์รัตนพันธ์ครับอดีตรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ หลายที่นะครับเขต 4 เขต 1 แล้วก็เขต 2 ครับ แล้วก็ซ้ายมือสุดนะครับดร.ออนอนงค์พรหมวิหารครับศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ครับขวามือนี้คุณศักรินรัก บุญมีครับนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ แล้วคนสุดท้ายน้องวิศนีรุราชนะครับ นักวิชาการศึกษาชำนาญการ ของสำนักงานเขตพื้นที่นะครับส่วน กับผมนะครับพินิจขุนนุ้ยครับผู้อำนวยการ การจัดการศึกษาครับ ครับวันนี้คณะกรรมการต้องขอขอบคุณนะครับโรงเรียนและก็เครือข่ายที่ได้มาให้กำลังใจนะครับ โรงเรียนพระราชทานนะครับ รางวัลพระราชทานนี้ถือเป็นรางวัลที่มีเกียรติยศสูงสุดของกระทรวงศึกษาธิการครับ แต่การที่จะไปถึง โรงเรียนพระราชทานได้มันต้องอาศัยความร่วมมือต้องอาศัยการสนับสนุนของเครือข่าย มากมายนะครับ ตรงนี้ โรงเรียนคุณครูก็ คงเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเอาไว้ณที่นี้นะครับ คณะกรรมการนะครับ ก็ต้องขอเรียนว่า เราจะประเมินนะครับ ด้วยความรอบคอบ และก็ ยุติธรรม แต่ก็ยังเป็นโชคดีที่ว่าในครั้งนี้โรงเรียนขนาดเล็กในระดับเขตพื้นที่นี้ไม่มีคู่แข่งนะครับ ก็ถือว่าโชคดีก็คงจะต้องแข่งขันกับตัวเอง ถ้า ผ่านก็คงจะไปในระดับจังหวัด แล้วก็ในระดับ กลุ่มจังหวัดต่อไปนะครับ ต้องขอเรียนในเรื่องการประเมินนิดหนึ่งนะครับ ในภาคเช้านี้ก็คงจะ เน้นไปที่2ด้าน คือด้านที่1คุณภาพนักเรียนนะครับ และก็ด้านที่5เรื่องความดีเด่นของสถานศึกษานะครับ ก็คงดูจากที่โรงเรียนนำเสนอจากบริบททั่วไป ที่โรงเรียนได้ต้อนรับตั้งแต่ตอนเช้าแล้วที่เห็นเด็ก ได้แสดงออกถึงความสามารถในเรื่องของ นาฏศิลป์ รำมโนรานะครับ แล้วก็ภาคบ่ายจะประเมิน ในด้านที่ 2 3 และก็ 4 ดูจากบูธที่โรงเรียนจัดแสดงเอาไว้ ดูจากบริบททั่วไปของ โรงเรียนนะครับ ต้องขอเรียนว่าคณะกรรมการชุดนี้นะครับ มา เพื่อ ช่วยเหลือโรงเรียนนะครับ ช่วยเติมเต็มในส่วนที่คณะกรรมการเห็นว่ามันยัง ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นในภาคบ่ายนี้เราจะเว้นเวลาไว้ช่วงหนึ่ง ประมาณ1ชั่วโมง เพื่อ นำข้อคอมเมนต์ของคณะกรรมการแต่ละคนนี้เพิ่มเติมให้โรงเรียนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ในนี้ขอบคุณครับ